เสียงร้องแหลมโหยหวน ดังก้องไปทั่วทางเดินอันว่างเปล่า ซอมบี้สาวอยู่ในห้องชั้นล่าง ถัดจากห้องของหลินตง เพราะนั่นคือที่ที่เธอเคยอยู่ตอนยังมีชีวิต ในตอนนี้ประตูห้องแง้มอยู่เล็กน้อย มีเสียงร้องไห้เล็ดลอดออกมาจากข้างใน หลินตงผลักประตูเข้าไป ก็พบซอมบี้สาวยืนคุกเข่า หันหลังให้เขาอยู่ในห้องนั่งเล่น ตัวสั่นสะท้านจากการร้องไห้ ฮือ แต่ซอมบี้สาวมีประสาทหูที่เฉียบแหลม เสียงเปิดประตูแผ่วเบา ก็ทำให้เธอตื่นตัวได้แล้ว หก เธอบิดลำคอที่ยืดหยุ่นได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใบหน้าของเธอดูดุร้าย และคำรามออกมาราวกับกำลังจะจู่โจม ทว่าเมื่อเธอเห็นว่าเป็นหลินตงที่หน้าประตู เสียงคำรามของเธอก็หยุดชะงักลงทันที ใบหน้าที่ดุร้ายในตอนแรกกลับกลายเป็นประจบสอพลอ หรือแม้กระทั่งน่าสงสาร คือ ซอมบี้สาวใช้การร้องไห้เพื่อส่งสัญญาณ หลินตงเข้าใจความหมายของมันและแปลออกมาได้ว่า ฉันหิวมาก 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 เสียงร้องไห้ทั้งหมดแสดงออกถึงสามคำนี้ ยายตะกละเอ๋ย หลินตงคิดในใจวันนี้ เธอกินเนื้อสดไปแล้วชัดๆลูกน้องอีกสองตัวก็ยังไม่หิว มีแต่เธอคนเดียวที่มาร้องไห้อยู่นี่ ฮือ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 เครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน ซอมบี้สาวดูเหมือนจะเข้าใจความหมายของเขา เธอกุยดู เอ๊ะกุงอย่างอับอาย และร้องไห้อย่างประจบสอพลอ หลินตงไม่ได้คิดอะไรมาก และโยนศพออกไป มันคือศพของอันธพาลที่เขาฆ่าไปก่อนหน้านี้ เมื่อเนื้อสดสดปรากฏขึ้นซอมบี้สาวก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันที ฮิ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 ดวงตาของเธอเบิกกว้าง และมีเสียงหัวเราะที่แปลกประหลาดดังออกมาจากปากของเธอ จากนั้นเธอก็พุ่งเข้าหาศพด้วยความเร็วสูง และอ้าปากฉีกเนื้อชิ้นหนึ่งออกมา ดูเหมือนว่าซอมบี้สาวจะไม่เพียงแต่ร้องไห้ได้ แต่ยังหัวเราะได้อีกด้วย และเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกของเธอนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าการร้องไห้เสียอีก หลินตงยังค้นพบอีกว่า ซอมบี้สาววิ่งเร็วมาก และต้นขาที่แข็งแรงและกลมมนของเธอก็ทิ้งร่องรอยของภาพติดตาไว้ พรสวรรค์ของนักกีฬาจริงๆ ขณะที่ซอมบี้สาวกำลังกัดกินกลิ่นคาวก็คละคลุ้งไปทั่วห้อง และได้ยินเสียงเคี้ยวและฉีกเนื้อดังขึ้น ภาพของการให้อาหารซอมบี้นี้ค่อนข้างประหลาด ถ้าคนปกติมาเห็นเข้าคงจะกลัวจนตาย กินไปคนเดียวเถอะเหม็น หลินตงหันหลังและเดินจากไป เพราะเขาเพิ่งอาบน้ำมาและไม่อยากให้ตัวเหม็นกลิ่นคาว เหมือนกับคนทั่วไปที่กินหม้อไฟหรือหม่าล่าแล้วเสื้อผ้าจะมีกลิ่น ส่วนซอมบี้หมอและซอมบี้เทรนเนอร์ฟิตเนส พวกเขาทั้งสองอยู่ในห้องถัดไป ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจากทั้งสอง และหลินตงก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้อาหารพวกเขา นี่คงเป็นซอมบี้ที่ร้องไห้ถึงจะได้กินเนื้อ กลับมาที่ห้องของเขาหลินตงนั่งลงบนโซฟาพลางครุ่นคิด การใช้ชีวิตอยู่กับของที่กักตุนไว้แบบนี้ ต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่ความคิดที่ดี แม้ว่าในพื้นที่เก็บของจะยังมีเนื้อสดจำนวนมหาศาลอยู่ก็ตาม แต่สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไป ในช่วงแรกของวันสิ้นโลกเสบียงยังหาได้ค่อนข้างง่าย แต่หลังจากผ่านไป สองสาม วัน มันจะขาดแคลนอย่างสิ้นเชิง หลินตงคิดว่าเขาควรจะออกไปข้างนอกเพื่อหาเสบียงมาตุนไว้ ดังนั้นเขาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเปิด วี เอ็กซ์ ค้นหาซี่ซานโดยตรง ในกล่องข้อความซี่ซานส่งข้อความมามากมาย แต่หลินตงยังไม่ได้ตอบกลับ และยังมีสายที่ไม่ได้รับอีกด้วย ที่รักเป็นไงบ้าง ทำไมไม่รับสายฉันเลย นี่เธอโอเคไหม ฉันเป็นห่วงเธอมากนะ ได้โปรดตอบกลับฉันที อย่าให้เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะ ฮือฮือฮือเครื่องหมายตัวหนอน เครื่องหมายตัวหนอนรีบรับสายฉันเร็วเข้า ฉันคิดถึงเธอจริงๆ เอาเสบียงมาหาฉันหน่อยสิ ยังมีข้อความทำนองนี้อีกหลายข้อความ ดูเหมือนว่าซี่ซานจะเป็นห่วงจริงๆ ในตอนนี้หลินตงก็ตอบกลับไปในที่สุด ฉันยังอยู่ที่นี่ ในไม่ช้าหน้าจอก็แสดงว่ากำลังพิมพ์ ซี่ซานตอบกลับ เธอยังมีชีวิตอยู่ เยี่ยมไปเลย ทำไมไม่รับสายฉันล่ะ ฉันเป็นห่วงเธอแทบแย่ ตอนนี้รอบตัวฉันมีแต่ซอมบี้เต็มไปหมด ฉันกลัวว่ารับโทรศัพท์แล้วจะไปรบกวนพวกมัน เลยปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ หลินตงไม่ได้โกหก เพราะรอบตัวเขามีซอมบี้อยู่จริงๆ ซี่ซานพิมพ์ต่อ ฉันคิดถึงเธอจริงๆ ไม่ว่าเธอจะตายหรือยังอยู่ ฉันก็อยากเจอเธอเธอมาหาฉันได้ไหม ได้สิพรุ่งนี้ฉันจะไปหาเธอ หลินตงตอบกลับ อื้อ ซี่ซานดูตื่นเต้นมาก ฉันจะรอเธออยู่ที่หอพักในโรงเรียนนะ เธอต้องมานะ เอาอาหารมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราต้องรอดไปด้วยกัน ได้ มุมปากของหลินตงยกขึ้นเล็กน้อย และแววตาของเขาก็ฉายแววโหดเหี้ยม ตอนนี้ก็ไปหาเสบียงได้แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น หลินตงเปลี่ยนเป็นชุดกีฬาที่สะอาด และมองตัวเองในกระจก ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาไม่มีอารมณ์ใดๆ เขากลายเป็นซอมบี้ที่มีสติปัญญาของมนุษย์ แต่การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ส่งผลกระทบต่อหลินตงอยู่บ้าง อารมณ์ของเขาเย็นชาและเฉยเมยกว่าคนทั่วไป ดังนั้นเขาจึงดูสงบและเยือกเย็น ลงไปข้างล่าง มีรถบรรทุกขนาดกลางจอดอยู่ที่ข้างถนน ซึ่งเขาเคยใช้ขนส่งสินค้าไปยังซูเปอร์มาร์เก็ต เข้าไปในห้องโดยสาร จากนั้นเขาก็ส่งสัญญาณให้ลูกน้องทั้งสามของเขาออกไปล่าสัตว์ มีเสียงคำรามดังขึ้นเป็นระยะระยะในอาคาร ซอมบี้สาวเร็วที่สุด ราวกับสายลมมีเสียงหัวเราะฮิฮิฮิแปลกๆ ดังออกมาจากปากของเธอ และดูตื่นเต้นอย่างยิ่ง หลังจากวิ่งลงมาสิบกว่าชั้นเธอน่าจะยังรู้สึกว่ามันช้าเกินไป เธอจึงพังหน้าต่างออกมาจากทางเดินโดยตรง เธอกระโดดลงมาจากตึกลงสู่พื้นอย่างแผ่วเบา โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แล้วจึงเข้าไปในรถของหลินตง คนที่สองที่ปรากฏตัวคือ ซอมบี้เทรนเนอร์ ฟิตเนส ตอนนี้เขามีกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นไปอีก กล้ามเนื้อของเขาขยายใหญ่ขึ้นจนน่าตกใจ ผิวของเขาเป็นสีเทาขาวเส้นเลือดปูดโปน และส่วนสูงของเขาเกือบสองเมตร เขาแข็งแรงราวกับวัว และรู้สึกได้ว่าพื้นสั่นสะเทือนทุกย่างก้าวที่เขาเดิน เนื่องจากประตูทางเข้าเปิดอยู่ครึ่งเดียว และไม่สามารถรองรับขนาดตัวของเขาได้อีกต่อไป ซอมบี้โค้ชจึงทุบประตูพัง และพุ่งออกมา ดูท่าทางกระสับกระส่ายมาก เมื่อเห็นท่าทางบ้าบิ่นของเขา ลินตง จึงตั้งชื่อเล่นให้เขาว่าแทง หลังจากที่แทงขึ้นรถแล้ว ซอมบี้หมอเป็นคนสุดท้ายที่ออกมา เขาไม่เร็วไม่รีบร้อนหรือเชื่องช้า แต่กลับดูค่อนข้างสงบ และหลังจากขึ้นรถแล้ว เขาก็ยังเป็นฝ่ายปิดประตูรถเองอีกด้วย หลินตงเหยียบคันเร่งจนสุด รถตู้เต็มไปด้วยพลัง และพุ่งออกไปบนถนน ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หรือรถที่พังยับเยินบนถนน ก็ถูกชนกระเด็นหรือทับโดยตรง ซอมบี้ที่เดินผ่านไปมาถูกรบกวนและส่งเสียงคำราม แต่เนื่องจากพวกมันยังคงเป็นซอมบี้ พวกมันจึงไม่เข้าโจมตี หลินตงมุ่งตรงไปยังมหาวิทยาลัยเจียงเป่ย เพราะได้ออกไปล่าสัตว์ซอมบี้สาวในรถ จึงตื่นเต้นมากและหัวเราะเป็นครั้งคราว แต่ซอมบี้โค้ชแทงมี ไอ คิว ต่ำและไม่เข้าใจ ไหนบอกว่าจะออกไปล่าสัตว์ไง ทำไมถึงให้ตัวเองมาอยู่ในกล่องดำนี่ล่ะ หลินตงขับรถอย่างบ้าคลั่งชนเข้ากับสิ่งกีดขวางอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นร่างของแท้งจึงกระแทกไปมา แท้งตัวหนักมีแรงเฉื่อยมาก และมักจะถูกเหวี่ยงไปมา โชคดีที่มันใช้เวลาไม่นาน หลินตงมาถึงมหาวิทยาลัยเจียงเป่ย มีซอมบี้จำนวนมากเดินเตร่อยู่ที่ทางเข้า หลินตงแค่ขับรถทับมันไปและขับต่อไปจนถึงหอพักหญิง ลูกสมุนซอมบี้สามตัวกระโดดออกจากรถ ในที่สุดแท้งก็เป็นอิสระด้วยดวงตาที่ดุร้ายมันมองไปรอบๆ และพบว่าทิวทัศน์เปลี่ยนไป มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับตอนก่อนที่จะเข้าไปในกล่องดำ ด้วย ไอ คิว ในปัจจุบันของเขาแน่นอนว่าเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมที่จะเปลี่ยนสถานที่ได้โดยการเข้าไปในกล่องดำ หก หลังจากที่แทงคิดออก เขาก็เงยหน้าขึ้นและคำรามยาวอย่างบ้าคลั่ง เสียงคำรามสั่นสะเทือน ปฐพี และทำให้กระจกในหอพักหญิงโดยรอบแตกเป็นเสียงเสียง ซอมบี้ระดับต่ำในบริเวณใกล้เคียงต่างหวาดกลัว และถอยหนีไปทีละตัว หลินตงก็ตกใจเช่นกันและหันไปมอง แกจะตะโกนทำไม โฮกโฮกโฮก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันคำรามทำไม แทงคำรามแสดงว่าเขาก็งงเหมือนกัน หลินตงพูดไม่ออกแม่มเอ๋ย เหล่าซอมบี้คำรามอย่างดุร้าย ทำเอานกทั้งฝูงแตกฮือ ผู้รอดชีวิตในหอพักหญิงก็ได้ยินเช่นกันและหวาดกลัวในทันที ซี่ซานตัวสั่นเทา หรือว่าหลินตงจะถูกซอมบี้กินไปแล้ว เป็นไปได้เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงรถคงเป็นแฟนของเธอที่มาแล้วไปรบกวนพวกซอมบี้เข้า เด็กหนุ่มร่างกำยำคนหนึ่งพูดขึ้น ดูเหมือนแฟนของเธอจะรักเธอมากนะ เขากล้ามาหาเธอทั้งๆที่ต้องเสี่ยงขนาดนี้ เด็กหนุ่มอีกคนก็ตัวสูงและแข็งแรงเช่นกัน ชายสามคนที่อยู่กับซี่ซานล้วนเป็นสมาชิกทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน ซี่ซานเป็นเชียร์ลีดเดอร์ พวกเขาจึงได้มารวมตัวกัน ฮึ รักแล้วได้อะไรขึ้นมา ฉันว่าแกมันก็แค่ไอ้ลูกหมาตัวหนึ่ง สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี ชายคนสุดท้ายเยาะเย้ยและตบก้นของซี่ซาน เขาชอบที่เทพธิดาของคนอื่นยอมสยบให้เขา และเขาก็รู้สึกพึงพอใจอย่างอธิบายไม่ถูก ซี่ซานไม่ได้ใส่ใจและบ่นออกมา ตอนนี้เราจะทำยังไงดี หลินตงคนนี้มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ แม้แต่อาหารก็ยังเอามาส่งให้เราไม่ได้ เดี๋ยวก่อน เด็กหนุ่มข้างๆเขาขยับหูเล็กน้อย และหยิบท่อเหล็กที่อยู่ใกล้มือขึ้นมา เหมือนจะมีเสียงอะไรบางอย่างที่ทางเดิน มีคนกำลังขึ้นมา หลังจากได้ยินดังนั้นทุกคนก็เงียบลงทันที และตั้งใจฟังสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอก จริงๆด้วย มีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และได้ยินเสียงคำรามของซอมบี้แว่วมา โอ๊ะ ดูเหมือนว่าแฟนขี้ข้าของเธอจะบุกเข้ามาได้นะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้น พวกเขาดูตื่นเต้นเพราะอาหารทั้งหมดในหอพักถูกกินหมดไปในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา และพวกเขาก็หิวโซแล้ว แม้แต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนสวยอย่าง ซี่ซานเขาก็หมดความสนใจไปแล้ว ทำตามแผน เด็กหนุ่มสามคนถือท่อเหล็กที่ถอดมาจากขาเก้าอี้ ซ่อนตัวอยู่สองข้างของประตู พวกเขาวางแผนที่จะควบคุมตัวหลินตง เมื่อเขาเข้ามาและขโมยเสบียงของเขา ตั้งแต่แรกเริ่มทั้งสามคนก็ไม่ได้ต้องการให้หลินตงมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความแค้นเคืองส่วนตัวสำหรับทุกๆคนที่รอดชีวิตเพิ่มขึ้นก็หมายถึงส่วนแบ่งอาหารที่มากขึ้น สรุปสั้นๆ การที่หลินตงมีชีวิตอยู่ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับพวกเขาเลย ปัง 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 มีเสียงเคาะประตูเป็นจังหวะไม่เร็วไม่ช้า แต่ค่อนข้างจะเฉยเมย ผ่านตาแมวซี่ซานเห็นใบหน้าหนึ่งซีดเซียว และหล่อเหลานั่นคือหลินตง รีบเข้ามาสิ ซี่ซานรีบเปิดประตู หลังจากที่หลินตงเดินเข้ามาในหอพัก ซี่ซานก็รีบล็อกประตูราวกับว่า เธอกลัวว่าเขาจะหนีไป และเด็กหนุ่มสามคนก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับอาวุธในมือล้อมรอบเขา และขวางเขาไว้ตรงกลาง อาหารอยู่ไหนแกซ่อนไว้ที่ไหนรีบส่งมาซะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งซักถาม แผนเดิมคือการล้มหลินตงทันทีที่เขาเข้ามาในประตู แต่เมื่อเห็นว่ามือของเขาว่างเปล่า พวกเขาจึงต้องถามก่อน หลินตงมีสีหน้าว่างเปล่าดูเฉยเมยมาก มองไปรอบๆ สุดท้ายสายตาก็หยุดอยู่ที่ซี่ซาน เมื่อสบตากับเขาซี่ซานก็ไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย ฉันยอมรับว่าฉันโกหกเธอ แต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น คนเราถ้าไม่เห็นแก่ตัวก็อยู่ไม่รอด หลินตงยังคงจ้องมองเธอนิ่งเงียบ แต่เด็กหนุ่มสามคนเริ่มหมดความอดทนแล้ว พูดอะไรหน่อยสิ อาหารซ่อนไว้ที่ไหน รีบส่งมาซะ ไม่งั้นฉันจะซ้อมแกให้ตาย ยังไงซะนี่มันก็วันสิ้นโลกแล้วฆ่าแกไปก็ไม่เสียเวลาอะไรหรอก ความหิวโหยอย่างรุนแรงทำให้ใบหน้าของทั้งสามคนดูดุร้าย ในตอนนี้หลินตงรู้สึกว่ามนุษย์ที่หิวโหยไม่ต่างอะไรกับซอมบี้ พวกเขาสูญเสียสติไปแล้วและกำลังจะกินคน อาหารอยู่ไหน ถ้าแกไม่บอกฉันจะซ้อมแกให้ตาย หนึ่งในนั้นทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาจึงเหวี่ยงท่อเหล็กและฟาดไปที่ใบหน้าของหลินตง เด็กหนุ่มคนนี้เป็นนักกีฬาที่มีร่างกายกำยำและมีพละกำลังมหาศาล ท่อเหล็กที่เขาเหวี่ยงเกิดเสียงแหวกอากาศ ซึ่งยากที่คนธรรมดาจะต้านทานได้ แต่หลินตงยกมือขึ้นและด้วยเสียงปังเขาก็จับท่อเหล็กไว้ได้ โดยไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย และมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะดันไปข้างหน้าอีกแม้แต่นิดเดียว หืม เด็กหนุ่มตกใจและพยายามดึงท่อเหล็กกลับอย่างสุดแรง แต่ทว่ามือของหลินตงนั้นราวกับคีมเหล็ก ไม่ว่าเขาจะพยายามมากแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ เด็กหนุ่มอีกสองคนก็ตกใจเช่นกัน และต้องการจะเข้ามาช่วย แต่ในตอนนี้หลินตงก็อ้าปากและพูดออกมาจริงๆ หลังจากวิวัฒนาการมาหลายวันหลินตงก็ฟื้นฟูความสามารถทางภาษาได้บ้างแล้ว แต่มันยังไม่คุ้นเคยและแข็งทื่อ ดังนั้นเขาจึงเปล่งเสียงที่แปลกและคลุมเครือออกมาจากลำคอที่แหบแห้งของเขา พวกแกคืออาหาร เฮือก เมื่อหลายคนได้ยินดังนั้น พวกเขาก็สูดหายใจเข้าทันที เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขนทั่วร่างกายลุกชัน เพราะพวกเขาได้ค้นพบบางอย่างแล้ว หลินตงคือซอมบี้ เชี่ย เด็กหนุ่มตกใจกลัวจนขาทรุดเขาทิ้งท่อเหล็กในมือและถอยหลังไปหลายก้าว แต่หลินตงโบกมือ เสียบท่อเหล็กเข้าไปในปากของเด็กหนุ่มโดยตรง ด้วยพละกำลังมหาศาลของเขา เขาทะลวงผ่านทุกสิ่ง ฉึก เลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว ซี่ซานและเด็กหนุ่มอีกสองคนหน้าซีดเผือด นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นภาพเช่นนี้ และพวกเขาก็หวาดกลัวจนขีดสุด หนีเร็ว ไม่รู้ว่าใครตะโกนทั้งสามคนรีบเปิดประตูและคลานออกไป แต่ทันทีที่หันหลังกลับ ทั้งสามคนรู้สึกเหมือนชนเข้ากับกำแพงเนื้อ และแรงถีบกลับมหาศาลทำให้พวกเขาล้มหงายหลังลงกับพื้น เงยหน้าขึ้นมอง ปรากฏว่าเป็นซอมบี้ที่สูงเกือบสองเมตร และเต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ หก แทงคำรามอีกครั้งราวกับระฆังใบใหญ่ระเบิดออก เขายกมือขึ้นและชกหมัดลงมาทุบหัวของเด็กหนุ่มคนหนึ่ง จนแตกเหมือนแตงโม และเลือดก็สาดกระเซ็นไปทั่ว ใบหน้าของซี่ซานเปื้อนเลือด และเธอก็ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง แต่ในตอนนี้ ข้างหูของเขามีเสียงหัวเราะ ฮิฮิฮิ ดังขึ้น ฉันหันศีรษะไปมองโดยสัญชาตญาณ ฉันสังเกตเห็นซอมบี้สาวที่มีใบหน้าแปลกประหลาด และกำลังเลียเล็บของเธอด้วยลิ้น ทั้งสองอยู่ใกล้กันมาก อาซี่ซานกรีดร้องด้วยความตกใจ และเป้ากางเกงของเธอก็รู้สึกร้อนและเปียกชื้น ความกลัวทางกายภาพอย่างสุดขีดทำให้เธอฉี่ราด ในตอนนี้หลินตงเดินออกจากหอพัก แทงและซอมบี้สาวไม่ได้เข้าโจมตีอีก แต่กลับยืนอยู่ข้างๆหลินตงอย่างนอบน้อม ด้วยท่าทางที่ค่อนข้างประจบสอพลอ และอวดดี แสดงว่าพวกเขาจับเหยื่อเหล่านี้ได้สำเร็จแล้ว ซอมบี้หมอกำลังนั่งยองๆอยู่บนพื้นจิ้มศพด้วยเล็บของเขา และดึงเส้นเลือดออกมาทีละเส้น ไม่รู้ว่ากำลังวิจัยอะไรอยู่ สรุปสั้นๆ ฉากนี้ยิ่งประหลาดยิ่งกว่าตอนที่แทงทุบคนเสียอีก ซี่ซานและเด็กหนุ่มที่รอดชีวิต เพียงคนเดียวหน้าซีด เผือด และตัวสั่นไปทั้งตัว และดูเหมือนจะเข้าใจในตอนนี้ หลินตงคือหัวหน้าของซอมบี้เหล่านี้ ได้โปรด อย่าฆ่าฉันเลย ฉันรู้ว่าฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ คือ เด็กหนุ่มคุกเข่าลง และขอความเมตตา น้ำตาและน้ำมูกไหล อาบใบหน้าไม่เหลือท่าทีหยิ่งยโสอีกต่อไป ซี่ซานมีปฏิกิริยาและรีบขอความเมตตา หลินตงเธอรักฉันที่สุดไม่ใช่เหรอ คือเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอน เครื่องหมายตัวหนอนฉันเป็นภรรยาของเธอนะ อย่าฆ่าฉันเลย ฉันจะให้ทุกอย่างที่เธอต้องการคือเครื่องหมายตัวหนอน เครื่องหมายตัวหนอน เครื่องหมายตัวหนอน ได้สิ หลินตงเดินเข้ามาหาเธอทีละก้าวใบหน้าของเขายังคงเย็นชา มีดสั้นปรากฏขึ้นเมื่อเขาโบกมือ มันแทงเข้าไปในอกของซี่ซานโดยตรง ฉันอยากเห็นหัวใจของเธอ